เข้าสู่โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า นะครับ ทางททท.ก็มีการขยายพร้อมรับผู้ผู้ประกอบการการโรงแรมเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า หลังผู้ประกอบการรายเก่าเข้าร่วมแล้ว สิบเจ็ด แห่ง คาดมีถึง สามสิบ อ่า สามสิบ แห่งนะครับ เริ่มใช้ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ นางสาวนันทวรรณ สิริโภคพัฒน์ผู้อำนวยการททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า หลังจากรัฐบาลอนุมัติโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า ภายใต้งบประมาณ สองพันสิบหก ล้านบาท เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจภายใต้อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ได้ข้อสรุปว่าเฟส ห้า มีจำนวนสิทธิ์ทั้งสิ้น ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์นะครับ โดยยังคงเงื่อนไขรัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามพัน ต่อห้อง รับสิทธิ์สูงสุด ห้า สิทธิ์ต่อห้องต่อคืนต่อคน และสนับสนุนคูปอง e-voucher หกร้อย บาทต่อวัน แต่จะไม่มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายบัตรค่าโดยสารเครื่องบินเหมือนเฟสที่ผ่านมาครับ
ส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีผู้ประกอบการโรงแรมเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส ห้า แล้วจำนวน สิบเจ็ด ราย เมื่อมีการขยายเวลาให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนเพิ่ม คาดว่าจะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมไม่น้อยกว่า สามสิบ ราย ร้านอาหารอีก ยี่สิบเก้า แห่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของสุราษฎร์ธานี และร้านค้าของที่ระลึกอีก หก ร้าน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวส่วนภูมิภาค ซึ่งสุราษฎร์ธานีถือว่าเป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า เขื่อนราชประภา เขื่อนราชประภา
ครับ
อุทยานแห่งชาติเขาศก ซึ่งเป็นแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางเข้ามาสำหรับการเปิดระบบรับสมัครผู้ประกอบการโรงแรมที่พักรายใหญ่ที่จะเข้าร่วมโครงการให้สมัครได้ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม จากนั้นก็จะเปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์เพื่อจองโรงแรมที่พักในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเริ่มเข้าพักได้ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
นอกจากนี้ครับทางททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานียังมีโครงการท่องเที่ยวสุราษฎร์หรอยิ่งกว่าเดิมครับเที่ยวฟินแลกรับของที่ระลึกจากททท.สุราษฎร์ธานีในระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าของจะหมดนะครับเพียงนักท่องเที่ยวใช้จ่ายในสุราษฎร์ธานี หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ครบ สามพัน บาทขึ้นไปแลกรับกระเป๋าแคนวาสหรือครบ หนึ่งพัน บาทถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและรับกระเป๋าผ้าร่มลายสินค้า จี ไอ สุราษฎร์ธานี หากสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับได้ที่สำนักงานททท.สุราษฎร์ธานีครับ